3D ชุบตัวไหนดีวะ
ที่วาง
กูไปดูเทคนิคเล่นตัวนี้เว้ยแต่มันเล่นสายบุกโอเคเสร็จมีคนเล่นแล้ว
Relax, settle down. I got this. And I'm not leaving until we're done out here, yeah?
อยู่เสียดายปกติมันไม่มีหมดปกติไม่มีโกลเด้นกัน สีทอง ลูกชิ้นหมดเลย <laughs> ยังชอบเลยโกลเด้นกัน
No charges left.
คือว่าถ้ามึงได้นี่น่าจะใช้
ฮะแป๊บนึงกูปรับเสียงอลิฟดังขึ้นนิดนึงดิ ก็ได้ยินเลย
โกลเด้นกัน
กูเด่นกันทำไม
มันอัปเดตใหม่ นัดเดียวตาย
โกลเด้นกันคือปืนอะไรวะ
ปืนสีทอง
ไหนวะ
มันไอ้นั่น USB ใน CC
อะไรนะ
อยู่ในโหมด CC
อ๋อ CC
ปรับสุดเลยดีวะเสียงกู
ไม่เดี๋ยวดังหูกูแตก
Careful now.
ESK กูโยนระเบิดไปละ ESK เอ้ยมันโยนสโมกอ่ะ ESK
ตรงไซเฟอร์ไซเฟอร์ไซเฟอร์ ในห้องนี้ในห้องนี้
ESK
โอ เค
ตรง C มีไหมวะ ด้านหลังวะ ESK
A A กับ B A กับ B เยอะเลย A กับ B
โอโอโอ
C ไม่ต้องไป C ไม่ต้องไปมา A กับ B
โอเคเดี๋ยวกูอ้อมหลังให้ไอ้เหี้ยค้าง กูจะแตกไหมวะค้าง กูค้าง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  โอเคมาละ กูบอกว่ากูจะอ้อมหลังให้เว้ย
นี่มันวางระเบิดอยู่นี่
ตรง A อ่ะ
Spike planted.
เอ เอ สองตัวเราแหวงอีกไหม
เดี๋ยวกูอ้อมหลังให้
เรนาเรนาเรนา
ไอ้เหี้ยค้าง อีกละ
One enemy remaining.
เพราะว่ากูไม่
เออยู่เอ ทำระเบิดเลย
restart คอมแน่เลย ไอ้เหี้ยค้างกูเห็นมันเลยแล้วกูยิงได้แน่ๆแต่ว่าค้าง
มาดูอ่ะ
กูค้างกูค้าง ค้างค้างกูยิงมันได้เลยนะเมื่อกี้ มันตายแน่ถ้าเกิดกูยิงอ่ะ แต่แม่งค้างว่ะ ค้างเหี้ยๆเลย
มาดูกู
กูเลย ไอสัตว์ค้าง เมื่อกี้กูยิงเลน่าได้นะ ไอ ESK
เออ
Shame. I love explosions.
มันค้างมันค้าง
ความกลางมันซื้อใหม่ได้ไหม
ไม่มันต้อง restart ไงโปรเกมมันบอกว่าให้ restart อะเมื่อกี้
หาไปรีดิ
แต่กูไม่รีไง
ไว้จะตรงนี้
กูหล่อเท่ไง
แต่คือการที่รุ่นพี่เถียงรุ่นน้องวะ มันต้องรุ่นน้องเดี๋ยววะเถียงรุ่นพี่
กูโยนระเบิดไฟนี่แหละแม่งโคตร แรงเลยถ้าโดน
I need to blow something up.
ไซเฟอร์เล่นกล้องวะ
ไอ้เหี้ยค้างไอ้เหี้ย
เหมือนเท่
เดี๋ยวแล้วกู
เหมือนเรา เท่แต่ว่าเป็นเด็กมันพี่
Going up.
เอ้ากูกด skill ผิด
เห็นดีแบบนี้ อืม
ไอ้เหี้ยระเบิดใครวะ กูเกือบตายเลยเมื่อกี้
อยู่ตรงกลาง
หนึ่งสองสามเดี๋ยวกูใช้แฟลชนะฟาดิวอย่ามอง
อย่าอ้อมนะนี่ไง นี่ เออตรงไซเฟอร์ตรงนั้น
เรียบร้อย ด้านหลังเหรอ
นี่ตรงนี้ใครก็ได้อ้อมหลังมาหน่อย
ไอ้เหี้ยแฟลชโดนตัวเอง ใกล้ๆนี่เหรอ
อยู่ห้องเออยู่ห้องเอ
โอเคโอเคโอเค
One enemy remaining.
สวยตรง A ใช่ไหม
ตรงเอตรงเอ อืมเออ
มาร์กได้ไหมวะ
ลงเข้าไปข้างในนี่ลงเข้าไปข้างในลงเข้าไปข้างใน
โอเคกูเห็นละ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงเพื่อน
ฟาดิวเดี๋ยวกูโยนระเบิดไฟไว้
เอา
Careful now.
โอเคไป
เออ
ไอ้เหี้ย โอเค
อืม
Let me show you how the boss does it.
กูรู้ละวิธีเล่นเมื่อกี้เพราะกูเผื่อบังเอิญทำแล้วกูคิดอะไรออกนี่
Going up.
เรียบร้อย แล้วกูก็ย้ายที่มาอยู่ตรงนี้
ไม่โอเมนโอเมนมาฝั่งนี้โอเมนมาฝั่งนี้ นี่อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
Careful now.
นี่กูจะบอกให้ไปเลยมึงดูหน่อยมั่งดิ
I know exactly where you are.
ว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนมั่ง
เอ้า กูโดนอันนั้นเหรอวะ โดนสแกนเมื่อกี้มันเห็นตำแหน่ง
เพื่อน เพื่อนโดนเก็บนะ
อีจี
มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว นี่เพียบเลย
ส่งจอร์ดี้ไป
เซฟเฟอร์ตายละ ในห้องนั้นมีอยู่ กูว่านะไม่มี สัตว์กูไม่ได้สกิลเลยเป็นแต่สังเกตการณ์
ทำไมมึงไม่อ้อมหลังวะ อลิฟ มึงวาร์ปได้ไม่ใช่เหรอ
ฟาดิวอยู่นี่
Spike planted.
วาร์ปยังไม่ได้
อ้าว skill อื่นก็วาร์ปได้ไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิด
ไม่วาร์ปได้แค่นี้ใกล้ๆ
อ้าว มึงว่าไปดูเลย
เดี๋ยวดิปิดเพลงแป๊บนึงเพลงดังเกิน
ไอเยสเคปิดเพลงนั้นนี่
นี่กูกดชิปก็เปลี่ยนภาษาเนี่ย
เยสเคฟาดิว 2-1 แล้วนี่
โอ้
เยสเคบินได้ ไอเยสเค
Last player standing. One enemy remaining.
ไอเยสเค กูดิน่าจะทันอยู่
What's another death?
ดีมากกว่ามาทันไม่ทันวะ
ตุ่ม หนึ่งวิก็สำคัญรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวคิวก็พี่อะ
เอ้ยมันไปซีมันไปซี
ไม่มี
เดี๋ยวคิวก็พี่อะเดี๋ยว
กูไม่เห็นเลย โอเคกูได้ยินเสียงเท้าละกูดักละ
โอเคไซเฟอร์ตรงนี้ แต่ อุ้ย
ตรงไหนวะ
ตัว Phoenix เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ตรงบีอ่ะ ชัดเจนเลยเสียงวางระเบิด
เออตรงบี บีกับซี
Spike planted.
วางบีวางบีวางบี
บีบี เหี้ยยากว่ะ
ทางนี้ไม่มีออกอยู่ด้านบนทางซ้ายระวัง ไปเลยอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังตายแน่นอนมันตายแน่นอน
Put down.
อืม ข้างขวา
โอเคกูเห็นละ
ทางซ้าย ข้างขวาด้านบนข้างขวาด้านบนข้างขวาด้านบน
Joke's over. You're dead. Careful now.
Last player standing.
ไม่ใช่ทาง ซ้าย
No charges left.
ทางซ้าย
Yes K
One enemy remaining.
Triple, baby.
ทันทันทัน ทันทันทัน
All good.
ไอ yes K กับ K เอานึกว่าหมดแล้ว
นัวหมดเลย
<laughs> กูนึกว่าหมดแล้ว
This is crazy.
มาได้ไง
It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that?
ปืนพกนั่นเนี่ยเมื่อกี้
Just me?
ใครก็ได้ซื้อปืนให้ก่อนนะใครตังค์เยอะมาเร็ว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  ไม่นี่ ซื้อได้แต่ปืนนั่น
Careful now.
Yes K ใครส่งเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย
Going up.
อืม
Fire in the hole!
อยากเปลี่ยนที่นะแต่ถนัดอยู่ที่สูง
ตรง C ตรง C ก็ได้ยินเสียงเท้าที่ C
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี กูเห็นแต่ตัวขึ้น
Target down.
บินอยู่นี่
ใครบินได้
Where is everyone hiding?
ตรง C ไม่น่ามีนะ
ซีซีซี
นี่นี่นี่ A ก็มีตัวหนึ่ง
มีเหรอ
A มีตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวกูไปยิงเองตรง A อะ ย่องอยู่ ฝากดูด้วยพอดี
มันจะโง่มานะ
มันเจ็บมากเลยโอเมทีมมันอ่ะโดนระเบิดกู โดนหลายนัดด้วยอ่ะ
อยู่ไหนแล้ววะ
เดี๋ยวปืนนี้กูพลิกเกมมาแล้ว
โอเคกูได้ยินละ มันอยู่ตรง B ไอ้ สัตว์
One enemy remaining.
โอเมจะตาย
อ๋อตายหมด
เข้าหัวแล้ว เป็นไงน้องเป็นลมเหรอ
I'm twitchy here. Let's go already.
มันเป็นตัวอะไรเลย
เหี้ยคนทีด้วย
ตามดูดิมาไหมหนึ่ง ไม่มาไม่เห็น ไม่เห็นเลย
C
กูว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวกู ไปละ
เอยังไม่ชัวร์ตอนนี้
กูไม่เห็นคนเลยเว้ยเนี่ยตรง B เนี่ย
C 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 C
C แน่เลย
C C ชัวร์ C ชัวร์
ซี โอเค
ชัดเจนได้เสียงระเบิดไอ้สัตว์
Spike planted.
นั่นไง
Come on, let's go!
สรุปซีใช่ไหม
Sorry, bro.
ชัวร์
Careful now.
มีไซเฟอร์มีไซเฟอร์
Dead.
นู่น
โอ้กูโดนลูกซองแตกเลย
One enemy remaining.
นู่นอยู่ทางนี้
Your duty is
หมด แล้วหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
Yo, you can do that too.
เพื่อนแม่งชุบตอนทุกคนไอ้นั่นได้แต่ก็บอกกูไม่เปลืองเงิน
ลงโน้ตไปเลย
โอ้ย โอ้
นี่ไง เพื่อนตีกันอีกแล้ว
I'm kind of feeling myself right now. Y'all better keep up.
เดี๋ยวจะเอาปืนไหนซื้อได้หมดเลย
แม่คืนนี้แหละ
ปืนของโอดินไหม
โอดีนะไม่เอาคืนนี้
กูรวยสุดแล้วในทีมเนี่ย
โอ้โหเฮีย
มึงจนจังวะติ2,800
ไม่เป็นไร
ถนัดแต่ปืนนั้นใช่ไหม
ใช่ โคตรถนัดเลย เฮ้ย
ไอ้
โอเค
เรียนไม่วันดีละ
ถ้าเกมค้างนี่หาเลยนะเว้ย
ฮะ
ค้าง อารมณ์ค้างหาเลย
เออ
หาเสร็จก็ร้องไห้ เอ้ยโอเมนมาโอเมนมา มันวางสโมองฝั่งนี้ละ
ไม่เห็น กูได้เสียงเท้าฝั่งซ้ายว่ะใครวะ นั่นไงชัดเจนเลยแม่งสองตัว
โน่ สองตัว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 
เดี๋ยวกูเดินไปเดี๋ยวกูเดินไป
ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ก็มีเรสตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูเดิน กูต้องย่องไม่งั้นได้ยินเว้ย
ตัวเรสเจ็บมากเจ็บมากตัวเรสเจ็บ โอ้หมดเลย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 อยู่ตรงนี้
I know exactly where you
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย SK
โถ่
One enemy remaining.
อยู่ไหม
เมื่อกี้ยืนยันได้ว่าไอตัวใส่หมวกก็น่าจะอยู่แถวนี้เว้ยเพราะว่าไม่มี
อยู่ด้านล่าง
skill นั่นอยู่
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย ลงมาด้านล่างดิ ด้านล่างด้านล่างเอ๊ะ
โอ้ฟาดดิว มึงเนี่ย <laughs> เครียดเลยกู
มันวางระเบิดไหน
นั่นแหละกูเห็นละ เดี๋ยวกูใช้ skill E นะ
นี่นะ
Careful now.
เรียบร้อย
นี่ไงตกฟันเดียว นี่
ไอ้เหี้ยมันหนี
จุกอย่างเก่ง
30 seconds left.
นี่ไง เก่งมากเลยเว้ย จุกอย่างเก่งเลย
กูใช้ RPG ใส่มันไม่โดน
ใจเย็นเว้ยพวกเราไอ้นั่นเป็นสายป้องกันโอเคก็ได้เสียงระเบิดตรงบี
นี่ มันมีอยู่
โอเค
ไม่สู้
จุกอย่างเก่งเลย
Who said this wouldn't be fun?
มึง
I'm having a blast.
โคตรเก่งเลยกูชมเลย กูยังทำไม่ได้
จริงมึงอาจมีจี
จุกเก่งกว่ากวางตัวนั้นอีก ตะกี้ผ่านหน้าผ่านตากันไปเลย
กว่า
เหมือนจะมาเอเหมือนจะมาเอ
ตรงเอตรงเอกูได้ยินเสียงเท้า
อืม
ไปละ
โอ้อยู่เรียงเลย
ไอ้เหี้ยสไน
ตรงนี้ตรงนี้
สไนสไนระวัง เดี๋ยวกูใช้ไอ้นั่นไฟฟาดิวหลีกหลีกหลีก
โอเมนแตก
Going up.
เอาชิบหายกูใช้พลาด <laughs> ทางวันเนี่ย
อ้าวโดน
โอเคได้ยินเสียงเท้า
ค่อยๆทยอยมาค่อยๆทยอยค่อยๆทยอยนี่ตรงนี้ตรงนี้เรนา
กูได้เสียงเท้า
เฮ้ย
เรียบร้อย
สองทางเลยสองทางเลย
เอ้ยระเบิดอยู่กับ Phoenix ว่าวะเมื่อกี้เหมือนเห็น
เออ Phoenix
เออเฝ้าไว้เฝ้าไว้ ถ้ามันจะชนะมันต้องมาที่รู้ๆ
เฮ้ยดักเราดักทางนี้ได้ ดักทางนี้
เฝ้าไว้เรามาดูตรงระเบิดดีกว่า ดักไว้เว้ยมึงเออฟาดิวดูตรงนั้นนะเดี๋ยวกูดูตรงนี้
Phoenix ไซเฟอร์ไซเฟอร์ตรงนี้ไซเฟอร์
ให้
มาหน่อยดิแค่ตัวเดียวเอง
ไอ ไม่เป็นไรเราชนะเว้ยแค่ดักระเบิด
One enemy remaining.
แต่
30 seconds left.
มันอยู่ไหนวะ
มันไม่รู้เว้ยแต่ถ้าโอเคอยู่นั้น
งงไง
ไอ้เชี่ยใจวายเลย
โอเคมันจะไปเอ กูอ้อมเอ
มาใจวาย
เราดูกูอ้อม
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
โอเคได้ยินละ
เวลาจะหมด
Careful now.
นี่ตรงนี้
10 seconds left.
วิ่งเก่งใช่ไหม
จีจี ไม่มีเลย
หมดเวลาแล้วไม่ทันนะ
โอเคชนะ ไปละกูเดินไกลๆดีกว่าเดี๋ยวโดนยิง
ไม่ซื้อไม่เอาปืนอ่ะ
ใช้ปืนนี่แหละกูยังไม่ได้ซื้อปืนเลย มึงดูเงินกู 9,000 ละ
Continue on our path. It is righteous.
ซื้อแค่เกาะเนี่ย กับ skill
โอเค
เกาะเต็มหมดเลย ดิว
นะ
ตรงเนี้ยมันมีซองเก็บปืนด้วย
เดี๋ยวกูปาระเบิดไปนะฮะ
มันมีซองเก็บปืนด้วยไม่รู้ปืนอะไรอาจจะอัปเดตใหม่ก็ได้อีกตัวเองนะ
จะปาระเบิดเหรอ
ปาระเบิดปาระเบิด
ถ้าระเบิดมึงผสมกับไฟกูก็น่าจะทีเดียวแตกเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
เสียงเฮียแล้ววะ จอร์ดี้อ่ะ
ที่ไม่ใช่
มันเอไม่มาเหมือนเอไม่มา
เลื่อนรถไว้พาดิวโดนกูเนี่ย
พวกมึงต้องระวังตัวเหมือนเอจะไม่มา
โทษโทษ
ได้เสียงปืนน่าจะเป็นของคาร์บอย
ซี ซี
ไปเลย
โอเคโอเคโอเค กำลังไปกำลังไป มึงลงกล้อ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 ง
กล้องใครวะ โอ้
Spike planted.
กล้องมันดักจะยิงกูนี่เอง
อืม ควักมีด
อุ้ย
Joke's over! You're dead!
ต้องอยู่ทางซ้ายเอากู
GG ครับกล้อง
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมันดักดี ว่ะ
Cypher removed.
ไม่ทันละ โอเคมี อีกหนึ่งตัวบอกว่าเหมือน
Train harder.
Left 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 left
Fire in the hole!
ด้านหลัง อย่างน้อยก็ดี
ไม่รอดแล้วล่ะ
อืม ไม่ได้นานๆที
That race has some good inventions.
อันติกูเมื่อไหร่จะมาวะ อันติไม่อย่าง
Would love to pick them apart.
โก มันน่าจะไม่ค่อยมาตรงบีแล้วเว้ยเพราะว่ามันรู้ว่ามีคนดักเยอะ
เฮ้ย มีเอโอเมนมันสโมกตรงกูด้วยเว้ย
โอเคสองตัวเลยตรงนู้นอ่ะ
โอเมนมันสโมกหอคอย
ไปไปไปกูได้เสียงเท้าเยอะมากเลยฝั่งซ้าย
มันกันกูมันกันกู
กดชี้ไปกดชี้ไป
นี่ไง
ตรงซีก็มีฟาดิว เอ้ยไม่ใช่ฟาดิวนี่หว่าเสียงเท้าใครไม่รู้
มันสโมกเพียบเลยเว้ย นี่เรนาเรนาเรนา
เรียบร้อย
Embarrassing.
เรนากับโอเมน เหี้ยเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยโดนแฟดตัวเองโง่ชิบหายเลย ไม่ไหวไม่ไหว
มา
ยิงเดี่ยว แล้วไอ้อลิฟเป็นก็รัดกูสวยพี่สวย
โอ้ตาย เดี๋ยว
Careful now.
เฮ้ย
Nope.
กูโยนระเบิดไฟเมื่อกี้ ฟาดิวไปเลยตรงเอ๊ะมันไม่ใช่ฟาดิวนี่ หว่าเอาฟาดิวแตกเอา
Last player standing.
อยู่ไหนวะ
GGWP
I know exactly where you are.
30 seconds left.
มันรู้ตำแหน่ง โอเคสวยมีสไนด์แล้วขึ้นด้านบนสวยมาก
Spike planted.
ไม่ใช่ปืนกูปืนกูใช้ปืน
ฝั่งขวามันได้ยินเท้าอ่ะเมื่อกี้น่าจะอยู่ด้านล่าง
One enemy remaining.
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
headshot ว่ะหล่อเท่
ไอ้
พอดีพอดีพอดี
หล่อเท่
เออพอดี
มันรวยนะตานี้รวยแน่นอน
เออ
มีสไนป์โอเปร่าโอเปอเรเตอร์ด้วยนะคนนะสไนป์
อืมทำไมมันไม่ชุบอ่ะ
เออ
Blink and they'll catch up. Stay alert.
They should stop trying.
ฮัลโหลมึงรีบมากันดิ
อืม
โอเคกูไปกับดัว
เดี๋ยวมึงมาตรงนี้ที่กู3คนแล้วนะได้ยินเสียง
นี่มา ดูหอคอยดูหอคอยดิ
ไอ้เหี้ยตรงบีตรงซีอ่ะได้ skill
หอคอยมันไอ้นี่มันปิด
เอ้ยมาดิตรงบีตรงซีอ่ะ
มา เอาเหรอ
เออได้ยินเสียง skill แล้วมึงดูดิเห็นไหมกล้องมันติดตั้งได้
นี่มันสโมกทำไม จะสโมกทำไมตรงนี้
มีตรงไหนบ้างบอกมาอยู่
น่าจะ C น่าจะ C
C B กับ C
หรือว่าสอง
นี่ไงล้างแค้น
กูมาหลังเนี่ย
โอ้ตาม
เสียงเท้าใคร
Spike planted.
เฮ้ย ขอบคุณ
I see
โอ้
Fire in the hole!
เอ้าว้าวอีก ว้าว
One enemy remaining.
เคาะเคาะอ่ะเคาะเคาะ สวยพี่สวย
ทันแก้ตัวหน่อยขอแก้ตัว
หนึ่งวิก็สำคัญนะอย่าลืม
ถึงพี่อะไร
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ไอ้ยังกูแช่ตีไม่ได้เลยเมื่อกี้ กูอะไรวะ
Last round in the half.
Spend it now, or it's gone.
เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะดีนะ
หนึ่งสองสาม
รำคาญที่หายเลยไอ้กล้องไซเฟอร์
เจ็ดโอเค สัตว์ชัดเจนเลย
มันมาสี่ไป
สี่
Careful now.
มาแล้วครับดิว skill ใครวะ
นี่ตรงนี้มีตรงนี้มี
Come on, let's go.
One enemy remaining.
เรียบร้อย double kill ครับน้อง
สวยครับ
ๆอ่า
ได้ประโยชน์
Who else is having a great time?
Switching sides.
Just me.
เออดี
Oh, I'm gutted.
กูรู้วิธีละจะลอยยังไงกูยิงเสียงแปะๆแล้วกูก็โยนระเบิดไป Genius
เพื่อนไปเอ หมดเลยแผน อ๋อเพื่อนไปสี่อีก
Get out of here. Careful now.
ขวาด้วยนะ
โอ้โอ้ GG โดนสองเฮ้ย ฟาดเดียว แตก โอ้โอ้โอ้เกือบตายแล้วไหมล่ะ
One enemy remaining.
เห็นไหมลาดกลับเลย วันหลังอย่าลาด
มีตัวฝั่งขวาเว้ยอลิส
Last player standing.
นั่นไงอลิส แตกแล้วไง
ไม่ใช่แหกแต่เป็นแข็ง
ไม่กล้อง ไม่ยิงกล้อง
ESK ESK เมื่อกี้เขาไม่ได้ลาดมึงเว้ย มึงรีกระสุนอยู่ มึงอาจจะตายก็ได้นะเมื่อกี้
มันโผล่มาพอดีเลย
Careful now.
เรียบร้อย
ขอเก็บไว้นี่
Going up.
เดี๋ยวกูไปหาตัว เพื่อนไซเฟอร์ใช้กล้อง อาจจะมา A ก็ได้อาจจะมา A มี A มี เที่ยวเลยเที่ยวเลยเที่ยวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฝั่งขวาดัก
คือหนึ่งไปเอสินะ
มึงโดนดักเหมือนกูเลย
มีลูกซองแล้วด้านในนั่นน่ะ
นี่
ซองซอง
One enemy remaining.
อุ้ย
Last player standing.
โอ้โหประตูเลย
Who are you?
บาร์โค้ด
Copy of me?
บาคือ
<laughs> Where did you come from?
เดี๋ยวใช้
ไม่ใช่ปืนแล้วว่า
เวนเดอร์
ไม่ใช่ปืนแล้ว
สเปกไง นี่มาเก็บตรงนี้ดิ
ไม่ใช่ปืนอ่ะ
นี่คือคุณรู้ทิกแล้วไง อย่าสเปรย์
เอ้ยดูเอ้ยเอาอันนี้ดิ นั่นแหละ
เออ เดี๋ยววันหลังกูสอนตั้งค่าเป้าไหม เป้าง่ายเลยเป้ากูง่าย
เออว่ะ เออได้
เดี๋ยววันหลัง
เออง่ายง่ายใช่ง่าย
อยากได้มากเลยเป้ากูไม่รู้เป็นอะไร
เฮียระเบิด ESK
ใช้เปลี่ยน เฮ้ยเอาดู ระวังระวัง
เอาแล้วเดี๋ยวกูดัก เฮียจอร์ดี้ กูรอยิงจอร์ดี้
เพียบเลย ไปเลยไปเลยสองคนนั้นไปเลย
กูไม่เดินไปหาแล้วล่ะ
ดูคนละตัว
โอเคเรียบร้อย
Heads up!
ดูระวัง
อุ้ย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 
สอง
I know exactly where you are.
Oh, you ain't coming back. Huh.
เรียบร้อยแตก3สวยพี่สวย
โอ้โห
คิวเลือดแป๊บ
Careful now.
เหมือนได้ยิน เสียงไว้แถวนี้
Come on, let's go!
ระวังหลังให้หน่อย
โอเมนอยู่ในนั้นโอเมนอยู่ในนั้นโอเมนอยู่ในนั้นมี
นี่เนี่ย
ไม่ได้ฟังเออไม่ได้ฟัง
One enemy remaining.
เรียบร้อย ฝั่งขวาด้านในมีฝั่งขวาตรงซี
ฟังขวาเออฟังขวา
ตรงแถวแถวซีเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า
เนี่ยกูไม่กล้าไป
ไปเลยด้วย
ไปก็แน่
ไปเลย
Going up.
มาวางระเบิดเลยมาวางระเบิดเลยเดี๋ยวกูดัก
ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้
30 seconds left.
มันอยู่ตรงนี้ที่กูมองเนี่ย วางเลยบางทีมันอาจจะมาฝั่งนู้นก็ได้
ไปไปไป
ดูทางนู้นให้หน่อยโอเคนั่นแหละ
มี
มึงดูทางนู้นเดี๋ยวกูดูทางนี้
ไม่
ชัดเจนเลยมาฝั่งนู้น
มันวิ่งไปทางนู้น
โอเค
ไม่หรือเปล่าเออใช่มันวิ่งไปทางนู้น
A.
เรียบร้อย ESK เมื่อกี้กูฆ่าสีได้ไงวะ
Match point.
I know how this will end.
เก็บห้าไม่ใช่ค่าสี่เพื่อนมึงเก็บห้าเลย
เก็บ5เลยเหรอวะ
เออ
ESK
เดี๋ยวถ้ากูได้เมาส์ใหม่
เออ เออถ้ากูเปลี่ยนเมาส์ใหม่อะ
เปิดก๊อต
50 บาทอะ
เออ
เอ้ยว่ะ
ดูมึงเปลี่ยนเมาส์
ถ้ามึงถ้ามึงอะไรซื้อเมาส์เอาเมาส์เก่าให้กูก็ได้
จริงอ่ะกูขายนะร้อยเดียวร้อยเดียวเอาไป
ถ้าไม่เอาก็ได้
ร้อยเดียวไหม
เออร้อยเดียว
50 50เอาไหม50
50 50
ระเบิด
50
GG เพื่อน
กูขาย50เก็บเลย
จอร์ดี้ เฮียโอ้กูโดนจอร์ดี้ด้วย
กูซื้อมา 205ไม่เดียว
GG เพื่อน ทำอะไรของมึงเนี่ย
เกือบ 200เลย
ดูเลือดแป๊บ
โอ้ย
ไปมึงพยายามใช้ดีตั้งแต่
เพื่อน สวยเพื่อน ชัดเจนเลยตรงนู้นเยอะ
ไอ้เหี้ย
อืม เยอะ
กูบินแบบสองรอบอะ
อ่ะชุบขา
กูเอ็ดระวังด้วยฝั่งนู้นได้ยินเสียง
โอ้สองตัวสองตัวหมดเลยหมดเลยฮะดู
เดี๋ยวกูเนียนเดี๋ยวกู เนียน
One enemy remaining. Last player standing.
Going up.
เรียบร้อย
อืมระวังด้านหลังนะ
มีแต่ด้านหน้าเมื่อกี้กูเห็น
ดูแล้วกัน อืม ระวัง
Spike planted.
มันจะอ้อมไปทางนี้เลย
โอ้ได้ยินเสียงละ
สามทาง
สอง
กลัวสามตัวนี่
เรียบร้อย เดอะแบกครับ
ใช่
น้องๆ
Attackers win.
They're done.
แป๊บเดียว
ใคร MVP อ่ะ
Who's up next?
เย้
ใคร MVP
ฮะ มึง MVP
เล่นนั้นไหมสีก่อนทั้งหนึ่ง จะพาไปดูโกลเด้นกัน
โอ้ไม่นะ